มาเก็บบรรยากาศนะครับนี่สนามฝั่งบนอัฒจันทร์ด้านซ้ายนะครับ ทั้งหมด 14 หรือ 15 stage เนี่ยแหละครับจำไม่ได้วันนี้เราไม่แข่งเราเลยไม่ค่อยดู CFO เท่าไหร่นะครับ
สวัสดีครับเราถ่ายตรงนี้ก่อนเพราะตอนนี้หน้าตายังดูดี
อธิบาย
ตกเย็นแล้วแต่สว่าง วันนี้เรามาแข่ง L3 THPSA
หมุนให้เขาเห็นสนามครับ
หมุนตาม อันนี้เราจะเริ่ม ที่ step 2เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้ครับมือปืนสะเงาะสะแงะของเราครับ ความหวังเดียวของหมู่บ้านเรา4คนครับส่งมาหนึ่งเดียวเท่านั้น
Stand by.
อันนี้ Shadow นะครับ Shadow ทำไมซ้ำเยอะจังวะ ชอบความคลาสสิกชอบสไลด์ค้าง เขาชอบความคลาสสิกครับเขาบอกผมมา
Stand by. ไม่ลง 2032
ออกจากฮิวให้หมดนะครับ ก่อนเดินออกไปนะครับ ก่อนเดินออกไปห้างนะครับ ขอให้นักกีฬาปลดอุปกรณ์ครับ
เห็นไหมครับเขามือปืน OER ครับ ยังไงเขาก็ต้องมีเอ้ย เราเนี่ยนะ สติสตังค์ไม่ค่อยจะดี
กำลังจะหล่อเลย
เกือบจะหล่อแล้ว เหนื่อยใจกับลุงคนนี้
อย่าเพิ่งทำอะไรนะ
แปลว่าต้องมีอะไร ตาโอบอกงี้แปลว่าต้องมีอะไร
งานได้จบลงแล้วนะครับ ยิงกันครบแล้ว ตอนนี้มีกิจกรรมบนเวที เราก็ไม่รู้นะเขาทำอะไรกัน น่าจะ เกี่ยวอะไรกับ ทีมฮ่องกงนี่แหละฮ่องกง China Association นะครับ บรรยากาศก็ เงียบลงแล้วก็มีคนมาคนนอกนะครับ ก็มาเยอะพอสมควรเนาะมาสนใจสินค้าต่างๆนานา เฮ้อ
และแล้วนะครับ
วันนี้ก็
วันนี้นะครับ
ไม่ที่โหลนะครับไม่ที่โหล
ยิงจบทุกสนามนะครับขอเสียงปรบมือเลยครับ
เดี๋ยว
แล้วนะครับ
มันจะมี shoot off นะครับแต่ว่าคงไม่ได้อยู่ดูเนาะ เมียให้กลับบ้านเร็ว ก็ สนุกสนานครับวันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับสนามก็ ไม่ได้ยาก เป็น pattern ก็อาศัย ความเร็วแล้วก็ พลาดน้อย
ครับ
นะครับ IPSC เป็นเช่นนั้น
ตอนนี้ยิงจบแล้วนะครับรออีกสักครู่นะครับ
ขอจบรายงานการแข่งขันแล้วก็บรรยากาศของการ แข่ง THPSA นะครับ คาดว่าน่าจะมีปีละครั้งนะต่อไปนี้ นะครับเพราะทางสมาคม ยิงปืนเขาได้ รับรองนะครับว่าเป็นกีฬา ของระดับชาติไหมระดับชาติไหมที่เขาเรียกว่าระดับชาตินะ มีทำบัตรทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับของนักกีฬายิงปืน ก็ใครสนใจนะครับ อยากจะเชิญชวนกันมาลองเล่นดูนะฮะหนึ่งคือเราได้ทักษะในการ เรื่องความปลอดภัยของปืนนะครับเอาไปใช้กับปืนจริงได้แล้วก็ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนู่นนี่นั่นอย่างน้อยเราก็มีความรู้ในการ ชักไวยิงไวนะครับ เล็งให้แม่น เราจะไม่รู้ไหมสมมุติวันหนึ่งมีคนบุกห้างเข้ามาอย่างเงี้ยรปภ.เดี้ยงอยู่เราไปคว้าปืนรปภ.แล้ว ยิงต่อสู้กับคนร้ายเงี้ยเราอาจจะซัดมัน 3-4 ลูกก่อนที่มันจะทำอะไรก็ได้นะเราไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เป็นทักษะนะครับแต่การใช้ปืนก็ต้องใช้ถูกต้องนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า แค่นี้นะครับ